หนึ่งกิจกรรมก็คือการเดินวิ่งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวของกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ เขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง Walk and Run for Ozone and Climate สองพันหกสิบห้า Net Zero วิ่งรักโลกโอโซนรักเรากระจายจัดเซจังหวัดเทเชียงใหม่อุดรธานีตรังและก็กรุงเทพนะคะ รณรงค์สร้างความตระหนักรับรู้ถึงความสำคัญของชั้นบรรยากาศโอโซน เพื่อจะได้ปกป้องโลกจากรังสีอัลตราไวโอเลตแล้วก็กระตุ้นการรับรู้ถึงปัญหาโอโซนค่ะ สำหรับกิจกรรม Walk and Run for Ozone and Climate สองพันหกสิบห้า Net Zero นะ ก็จะจัดกิจกรรมไปอย่างสี่จังหวัดค่ะ กระจายไปตามภูมิภาคต่างๆ ประกอบด้วยครั้งที่หนึ่งเนี่ย เขาจัดวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เทบริเวณท่าเรือหาดปากเมงจังหวัดตรังค่ะ ครั้งที่สองค่ะ วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทสวนสาธารณะน้องประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานี ครั้งที่สามค่ะ วันเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดที่ปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ครั้งที่สี่เนี่ยค่ะ วันเสาร์ที่เก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะจัดที่กรุงเทพมหานครนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับโอโซน ให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยนะได้รับความรู้ที่จะช่วยกันส่งเสริมการลดแล้วก็เลิกใช้สารไฮโดรคลอโรฟลูออโรคาร์บอนเนี่ยนะ แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนค่ะ
สำหรับหาดปากเมงนะคะตั้งอยู่ในตำบลไม้ฟาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะชายหาดเนี่ยเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะมีความยาวประมาณห้ากิโลเมตรที่นี่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดของจังหวัดตรังถ้าเกิดยืนมองไปทางชายหาดไปในทะเลเนี่ยเราจะเห็นภูเขาลักษณะคล้ายคนนอนหงายอยู่ซึ่งเรียกว่าเข้าเมง
ค่ะ อืม
ส่วนบริเวณชายหาดบรรยากาศก็ร่มรื่นไปด้วยต้นสนเป็นแนวยาวตลอดชายหาดเหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจนอกจากนี้ค่ะหาดปากเมงก็ยังมีจุดเช็คอินแล้วก็จุดให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปริมชายหาดมากมายไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมครอบครัวพยูนประติมากรรมห้อยตะเภาแล้วก็ท่าเรือปากเมงซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นเรือเดินทางไปท่องเที่ยวยังเกาะต่างๆได้อย่างเช่นเกาะไงเกาะเชือกเกาะหมาเกาะแว้นเกาะกระดานเกาะหมุกแล้วก็ถ้ำมรกตค่ะ
ส่วนเส้นทางการวิ่งนะคะที่หาดปากเมงเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มสตาร์ทจากท่าเรือปากเมงนะแล้วก็ไปปล่อยตัวเทสะพานปากเมงค่ะพี่โอซึ่งระหว่างเส้นทางค่ะนักวิ่งเนี่ยนะก็จะได้สัมผัสกับความสวยงามที่เป็นธรรมชาติของชายหาดแล้วก็ได้สูดบรรยากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายด้วยแบบเต็มปอดด้วยเหมือนกันนะคะนี่
ค่ะ อื ม ต่อเช้านะเจ็ดตุลาคมนะคะที่บริเวณท่าเรือหาดปากเมงกับ
ไปรวมกันได้ วันเสาร์
Walk and Run for Ozone and Climate สองศูนย์หกห้า Net Zero วิ่งไม่ไหวเดินก็ได้นะ
ใช่ก็บอกเลยนะไม่ใช่ว่าวิ่งอย่างเดียวก็คือเป็นกิจกรรมเดินวิ่งอ่าเลือกเอาเลยนะคะไปชมบรรยากาศสวยๆแล้วก็สูดนะเต็มปอดเลยนะ
ใช่ อืม ได้สองอย่างคือได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้ไปเช็คอินไปถ่ายรูปอวดโลกโซเชียลด้วยเออนะคะ
ค่ะ อืม ไอ้ยะเสาร์วันน่าสนใจมากเลย
ท่องเที่ยววันหยุดไงเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์ตอนเช้าไปเลยปักหมุดเวลานะ
โทกนอนสักคืนแล้วก็ลงเกาะสักวัน one day trip ก็ได้เหมือนกันนะ
อ๋อละ ค่ะ
<chuckles>